นำขบวนมาโดยนักแสดงจากละครเรื่องภูตแม่น้ำโขงนะคะ ไม้วฤธ นิ้งสรัญญานะคะ และยิหวาปริยาการค่ะ ตามมาด้วยนักแสดงจากละครเรื่องอ้ายคอยฮักเจ้า ไอซ์พานุวัฒน์น้ำฟ้าธัญพัฒน์นะคะ กระทิงขุนนรงค์ยิหวาเป็นยังไงบ้างวันนี้สนุกไหมคะ เริ่มที่แรก
สนุกมากค่ะแบบตอนแรกวันนี้บินมาตอนเช้ารู้สึกเหนื่อยมาก แต่พอมาเจอพี่น้องชาวอุดรต้อนรับแบบนี้ มีความสุขมากค่ะ แล้วก็แบบว่าเขาต้อนรับกันน่ารักมาก มีขบวนกลองยาวใช่ไหมคะ แล้วก็มีพี่ๆที่มารำนำหน้า เราก็เลยแบบโอ้โหสนุกมากค่ะ ดูจากเหงื่อสังเกตได้คือช่วยเขารำอ่ะตอนเนี้ย
พี่ไม้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็เมื่อกี้ครับก็ตื่นเต้นครับก็ชาวอุดรน่ารักกันทุกคนเลยครับให้การตอบรับเป็นอย่างดีนี่เมื่อกี้ได้พวงมาลัยเหมือนกันเก็บแล้ว
ก็เป็นบรรยากาศสดๆตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยว ให้พี่ๆน้องๆ